วุติสูตรว่าด้วยฝน74เทวดาทูลถามว่าบรรดาสิ่งที่งอกขึ้นอะไรเล่าประเสริฐบรรดาสิ่งที่ตกลงไปอะไรเล่าประเสริฐบรรดาสัตว์ที่เดินได้สัตว์ประเภทใดประเสริฐบรรดาชนผู้พูดใครเป็นผู้ประเสริฐเทวดาองค์หนึ่งกล่าวแก้ว่า บรรดาสิ่งที่งอกขึ้นพืชประเสริฐบรรดาสิ่งที่ตกลงฝนประเสริฐบรรดาสัตว์ที่เดินได้โคประเสริฐบรรดาชนผู้พูดบุตรเป็นผู้ประเสริฐพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าบรรดาสิ่งที่งอกขึ้นความรู้ประเสริฐบรรดาสิ่งที่ตกลงความไม่รู้ประเสริฐ บรรดาสัตว์ที่เดินได้พระสงฆ์เป็นผู้ประเสรศิฐบรรดาชนผู้พูดพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสรศิฐวุติสูตรที่สี่จบ